สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจ้ะพี่จ๋ากับน้องราพี EP ที่ 774 ค่ะ 774 ประจำเช้าวันอังคาร 29 เมษายนค่ะพี่ขา 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าเช้านี้ 1 ชุดนะพี่นะ 300 บาทค่ะพี่ขา2 องค์ 500 บาทแล้วจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆขานี่เก่าๆสวยๆค่ะพี่ขาได้มาใหม่เช้านี้เลยนะพี่นะ 099 ค่ะ 0841561 0925439610 นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มโทรทักไลน์ได้เลยจ้ะพี่จ๋า ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยค่ะพี่ขา1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นนะคะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นฝากพี่ๆติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ รายการที่1เป็นเหรียญรัชกาลที่5ค่ะ สวยๆนะพี่นะนี่ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนจ้ะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเสียนมาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้ค่ะ300 บาทค่ะ รายการที่2จะเป็นขุนแผนอุ้มนางค่ะ เป็นขุนแผนสามนางแบบนี้ เนื้อหาเก่าๆค่ะ มาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ ด้านหลังจะเป็นกุมารแล้วก็มียันด้วย เปิดให้พี่ๆที่300 บาทนะคะ2องค์500 บาทค่ะ รายการที่3เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะ ด้านหลังมียันด้วยนะคะ เปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นนะพี่นะ2องค์500 บาทค่ะ รายการที่4เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญกนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ด้านหลังปีพ.ศ. 2519 ค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะพี่ขา300 บาทนะพี่นะ รายการที่5เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีรุ่นแรกค่ะ เหรียญเซียนแปะลงสีจะพี่จ๋ารุ่นแรกนะพี่นะ ปี 19 จังหวัดประทุมธานีค่ะ300 บาทแล้วจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่6ค่ะเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าเปิดให้พี่ๆที่300 บาทนะ มาในเลี่ยมสแตนเลสจ้ะ รายการที่7เป็นพระกิ่งปวเรศร5ค่ะ เป็นพระกิ่งปวเรศร5นะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้จะพี่จ๋า300 บาทค่ะ รายการที่8เป็นพระกิ่งเปียกทองค่ะ สวยนะพี่นะ8จะเป็นพระกิ่งเปียกทอง เปิดให้พี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยค่ะ รายการที่9เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะองค์นี้จะมาพร้อมกล่องปี31จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตอกโค้ดชัดเจนเลยจ้ะ เหรียญหลวงปู่ดูปี31นะคะเป็นสีเงินนะคะพี่ขาตอกโค้ดชัดเจนเลยนะพี่นะด้านหลังก็จะมียันด้วย300 บาทจ้ะพี่จ๋า2องค์500 บาทจัดส่งฟรีไปเลย รายการที่10เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะมาในเลี่ยมแบบนี้เลี่ยมสวยๆพี่ขา100 ปีนะคะด้านหลังแล้วก็จะมีต่อโค้ดเลข2 300 บาทนะพี่นะ2องค์500 บาทค่ะเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลย11ค่ะพี่ขาน้องระพีได้เป็นพระบูชามา1องค์จะเป็นหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนี่ค่ะ เปิดให้พี่ๆ300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า เป็นสีทองนะพี่นะ300 บาทแล้วจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่12เป็นสมเด็จจ้ะพี่จ๋าสมเด็จหลวงปู่เทียนค่ะนี่ปี2506นะคะสมเด็จหลวงปู่เทียนพิมพ์ใหญ่แบบนี้เลยมาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้นะพี่นะ300 บาทค่ะ13เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนาคปกค่ะเนื้อทองผสมเก่าแบบนี้ สวยนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนาคปก300 บาทแล้วจัดส่งพี่ๆฟรีเลยจ้ะ รายการที่14เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามาพร้อมกล่องหล่อโบราณวัดบางคลานแบบนี้เลย เนื้อหาเก่าๆค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ300 บาทจ้ะ แล้วจัดส่งฟรีด้วย15ค่ะพี่ขาจะเป็นพระคำหมาก หลวงพ่อลือสีลิงดำวัดท่าซุงมาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้ค่ะ16ค่ะเป็นพระคำข้าวค่ะหลวงพ่อลือสีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้ได้มาคู่กันนะพี่นะ14 15 17ขอไปค่ะ15 16เนาะองค์นี้17เป็นฉลุหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นยันสี่แบบนี้เลย300 บาท จัดส่งฟรีค่ะ18เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้ค่ะ เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะด้านหลังมีตรายางประทับ วัดระฆังค่ะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นได้ค่ะ300 บาทจ้ะ รายการที่19เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดลงยา เป็นกระไหลทองนะพี่นะ เป็นกระไหลทองลงยา ด้านหลังจะเป็นรูปไอ้ไข่ค่ะ ไอ้ไข่ วัดเจดีย์รุ่นแรกมีตอกโค้ดด้วย เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาน เหรียญสีทองลงยานะ มาในเลี่ยมสแตนเลสด้านหลังเป็นรูปไอ้ไข่ค่ะเขียนว่ารุ่นแรก300 บาทค่ะ20จะเป็นพระผงหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขามาในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตค่ะ300 บาทนะคะพี่ขา21ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกปี2525นะคะพี่ขา หลวงปู่ดู่นะคะเป็นเหรียญเสมาค่ะด้านหลังค่ะ มาในเลี่ยมสวยๆค่ะพี่ขาเลี่ยมลงยาสวยๆแบบนี้นะคะ300 บาทจ้ะ22ค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อไปต่อโค้ดกรรมการค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปต่อโค้ดกรรมการ2478นะคะพี่ขา300 บาทนะพี่นะ องค์นี้22นะคะน้องระพีได้มา23เป็นคนละองค์กันนะคะพี่ขาได้มาบ้านเดียวกัน องค์นี้จะเป็นตอกโค้ดซ้ายขวาแบบนี้ไม่ใช่โค้ดกรรมการนะคะ จอบหลวงพ่อไปค่ะพี่ขา2478นะคะ นี่ได้มาคู่กันค่ะ22กับ23นะคะพี่ขา องค์นี้24เป็นรูป หลวงพ่อไปมาในเลี่ยมขอบไม้เลี่ยมขอบไม้แบบนี้ เป็นรูปหลวงพ่อไปนะเดี๋ยวน้องแล้วพี่ซูม นี่ รูปถ่ายหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ด้านหลังก็จะมีเป็นยันแบบนี้300 บาทนะคะพี่ขา ไปต่อนะพี่นะรายการที่25ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกปี14นะคะ เปิดให้พี่ๆที่300 บาทมาในเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลย รายการที่26เป็นสมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่ค่ะ เป็นสมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่ของหลวงพ่อกวยด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีค่ะ300 บาทแล้วจัดส่งพี่ๆฟรีนะคะ27จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ27เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่ขา เก่าๆนะพี่นะ มาพร้อมใบแบบนี้ พระคาถาปลุกเสกหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะคะพี่ขามาแบบนี้เลย300 บาทค่ะ28ค่ะพี่ขาเป็นปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้มาในเลี่ยมสแตนเลสค่ะ29ค่ะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ พระกิ่งหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะมีต่อโค้ดด้วยค่ะ300 บาทนะพี่นะ2 องค์500 บาทแล้วจัดส่งให้พี่ๆฟรีเลยจ้ะ รายการที่30ค่ะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมปี17ค่ะ ปลุกเสกปี17นะพี่นะน้องรพีได้มาพร้อมกล่องแบบนี้ สวยค่ะพี่ขาพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะ มีตอกโค้ดนะคะ แล้วก็ใต้ฐานตอกโค้ดสันลาแล้วก็ปี2517 300 บาทจ้ะพี่จ๋า2 องค์500 บาทแล้วจัดส่งให้พี่ๆฟรีเลยจ้ะ โอเคจ้ะพี่จ๋าน้องรพีลงครบแล้วนะคะทุก30 รายการพี่ๆชอบรายการไหนอย่าลืมโทรทักไลน์ค่ะ 0990841561 0925439610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ